สวัสดีครับ uutrader จาก UU School Trading ครับ คลิปนี้ครับจะแนะนำวิธีการเขียนสคริปต์ของ IQ Option นะครับด้วย เอ ไอ นะครับ เราก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ เราเริ่มจากการเขียน prompt นะครับ วันนี้ผม ได้ปรับปรุง prompt ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันทีละจุดนะครับว่า มันเป็นอย่างไรนะครับทำไมเราต้องทำแบบนี้นะครับ ก็คือเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ ตัว prompt นี้ให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ให้พี่น้องเทรดเดอร์ด้วยนะครับ เขียนเราเริ่มกันเลยนะครับ prompt MA Cross นะครับ เพื่อนๆเทรดเดอร์สามารถที่จะเอาไปปรับประยุกต์ได้นะครับ ก็คือเริ่มต้นนะครับ เราก็ต้องสั่งบอกว่าเขียน indicator ด้วย Cross Code Script ให้สมบูรณ์พร้อมใช้งานได้ทันทีโดยมีรายละเอียดดังนี้ แล้วตามด้วย colon นะครับ ผมสังเกตว่า prompt เนี่ยถ้าจะให้ดีมันต้องมี colon แบบนี้นะก็คือสั่ง อันนี้คือคำสั่งแล้วก็ต่อจากนี้คือเหมือนให้ทำงานนะครับ ประมาณนี้นะ ชื่อ indicator นะครับ เราก็ใส่ชื่อไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ วัตถุประสงค์เราก็บอกให้เขาชัดเจนเลยนะว่าเราจะทำอะไรนะครับ ง่ายๆเลย แสดงจุดเข้าเทรดเมื่อเส้น เอ็ม เอ Fast ตัด เอ็ม เอ Slow นะครับสำหรับกดขึ้นลูกศรสีเขียว เอาบอกให้เขาเสร็จสรรพเลยนะครับ แสดงจุดเข้าเทรดเมื่อ เอ็ม เอ Fast ตัดลง เอ็ม เอ Slow นะครับสำหรับกดลงนะครับ เป็นลูกศรสีแดงนะครับ บอกด้วยว่า อันนี้ทำอะไรนะครับสำหรับเพื่ออะไรนะครับ แล้วก็ให้แสดงลูกศรสีอะไรนะครับ ให้แสดงเส้น เอ็ม เอ Fast ด้วยเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ให้แสดงเส้น เอ็ม เอ Slow เป็นสีแดงนะครับ แสดงสีพื้นสีเขียวนะครับ ถ้า เอ็ม เอ Fast มากกว่า เอ็ม เอ Slow นะครับ แสดงสีพื้นสีแดงถ้า เอ็ม เอ Fast น้อยกว่า เอ็ม เอ Slow นี่ครบนะครับวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะได้นะครับ รายละเอียดในการทำงานนะครับ เราก็บอกเขาไว้ให้ชัดเจนนะครับ เมื่อเราสั่งงานนี่แหละครับ สมมติเราเป็นผู้จัดการก็แล้วกันนะเราสั่ง เราก็อธิบายงานให้กับลูกน้องเราทราบเนี่ยเราก็เขียนอธิบายไว้นะ ก็บอกว่าให้ใช้ เอ็ม เอ สองเส้น เอ็ม เอ Fast เอ็ม เอ Slow โดยมีการทำงานโดยมีการตั้งค่าดังนี้นะ ผู้ใช้สามารถปรับเปลี่ยนได้ ผู้ใช้สามารถเลือกประเภทของ เอ็ม เอ ได้นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ Input Average Title นะ แล้วก็ผู้ใช้สามารถเลือกซอสได้ก็คือ Open High Low Code นะครับพวกนี้นี่บรรทัดนี้นะ ใช้โครงสร้างอันนี้สำคัญมากนะครับ เราต้องบอกเขาด้วยว่า ใช้โครงสร้าง input input type นะครับในเอกสารชุดนี้นะครับ เอกสารชุดนี้คืออะไร อ้าวผม copy ตรงนี้ออกมาดูนะครับ แล้วก็ เปิดมาตรงนี้ระวางไว้นะครับปึ๊บก็จะเป็นลักษณะของเอกสาร input ของ IQ Option ตรงนี้นะครับ เราบอกเขาไปด้วยเลยนะครับ นี่เออคุณมาใช้ตรงนี้นะ มันจะคิดเองนะอ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับข้อที่ สอง ผู้ใช้สามารถตั้งค่าสี ของเส้นได้นะครับ สีของ เอ็ม เอ อ่า Fast เอ็ม เอ Slow นะครับ ความหนาของสี แล้วก็ แสดงหรือไม่แสดง เอ็ม เอ แต่ละเส้นได้อ่าเราก็ระบุนิดนึงว่าเอ้ยคุณต้องไปใช้ตัวนี้นะครับ ไปใช้ตัวนี้อ่า plot อ่า plot visibility อ่า visibility เออนะครับ แล้วก็ใช้ input group แสดงจัดกลุ่มนี่เราก็บอกไปด้วยนะ input group เราก็ลอง copy ดูนะฮะเราสังเกตว่าผมจะใช้ใช้ colon นะตรงนี้นะ เพื่อที่จะบอกว่าเออคุณต้องไปตรงนี้อ่า นี่นะปึ๊บ เข้าไป นี่ เออ มันต้องมาเอาตรงนี้นะครับ เอ ไอ ต้องอ่าต้องมาเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำงานนะครับ อ่าไปต่อนะ ทีนี้ข้อที่ สาม ให้มีส่วนแสดง fill นะครับ ก็คือตีสีพื้นมากันเถอะนะครับ MA fast MA slow อ่าสีพื้นอ่าสีพื้นเมื่อ MA fast มากกว่าเป็นสีเขียวระบุไปชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยปรับปรับแต่งเอานะฮะ แล้วก็แสดงหรือไม่แสดงด้วย possibility นะครับ ให้ใช้ input group อ่ะเหมือนกับด้านบนนะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วาด indicator ลงบนกราฟแท่งเทียน overlay ทู นะฮะ นี่ตรงนี้ overlay เท่ากับ ทู นะฮะ ข้อที่ ห้า นะครับ ใช้เฉพาะฟังก์ชันที่ถูกต้องตามเอกสารของ Cross Code Script เท่านั้นห้ามดัดแปลงระบุไปด้วย บอกไปด้วยนะ เออ คุณอย่ามั่วมานะ คุณอย่าไปเอาภาษาที่คุณเข้าใจเรื่อง Lua เรื่อง Pine Script ของ Trading View มานะครับ หรือใช้ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับมาเขียนให้เรา เราบอกว่าไอ้คุณต้องใช้เอกสารตามเอกตามนี้เท่านั้นห้ามดัดแปลงแล้วบอกเขาไปด้วยนะอย่าคิดเองเออเองนะครับ อ่า นี่บอกเขาไปด้วยนะ หกอ่า ระบุนิดนึงนะเขาบอกเราบอกว่าห้ามนี่ห้ามใช้เนี่ยคือ ในภาษา Python หรือภาษาต่างๆเนี่ยเขาก็มักจะใช้กันแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็มีการเขาเรียกว่า อ่า เขาเรียกว่าแทนค่านะครับ โดย colon เท่ากับเนี่ยใน Py ใน Pine Script เนี่ย ก็จะนิยมใช้กันนะครับ แต่ว่าใน ใน IQ Option เนี่ยหรือว่าใน ใน Lua Script ของ ไอ คิว เนี่ยก็คือจะใช้ การเท่ากับเฉยๆอย่างนี้นะเท่ากับเนี่ยก็แทนค่าได้แล้วนะครับ เท่ากับเนี่ยนี่ แบบนี้นะไม่จำเป็นต้องมี colon เราบอกเขาไปนิดนึงว่าห้ามใช้นะครับ ห้ามใช้ ternary operator นะครับ อันนี้ เออมันมีอยู่ทุกภาษานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lua ก็มีนะ Lua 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 ปกติเราเนี่ยมีนะครับ อ่า C พัดพัด เอ็ม คิว แอล สี่ เอ็ม คิว แอล ห้า เนี่ย Python มีหมดนะ ternary operator เนี่ยมันใช้งานได้ง่ายนะครับ มันแป๊บเดียวเนี่ยมันได้คำตอบแล้ว เราก็บอกว่าให้ใช้นี่ให้ใช้ตัวนี้แทนนะครับ หรืออ่าแทนนะครับ หรือถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้มันใช้ไม่ได้ ก็ให้ไปใช้ if else ปกติเนี่ยแหละแทนเลยนะครับนะเราบอกเขาไปนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นไอ้ข้อ ข้อหก อ่ะข้อห้าอ่ะข้อสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยเพื่อนๆเทรดเดอร์ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะ นี่ ไม่ต้องเปลี่ยนนะใช้ได้เลยนะฮะตรงนี้นี่ใช้ได้เลยนี่ตรงข้อสี่ข้อห้าข้อหกเนี่ย copy แล้วก็ใช้ได้เลยนะส่วนข้อที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยเพื่อนๆเทรดเดอร์ต้องไปปรับเอานะครับไปปรับเอาว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรยังไงนะเราต้องบอกเขาทีนี้สำคัญมากนะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ ผมถาม เอ ไอ ไปแล้วว่าคุณต้องการคุณต้องการตัวอย่างใช่ไหมก็บอกว่าไม่จำเป็นหรอก แต่ถ้าคุณมีตัวอย่างมาให้เนี่ยเขาก็จะทำงานได้ชัดเจนอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เขาบอกงี้นะเออความหมายก็คือเขาอยากได้ตัวอย่างอะไร ผมก็เลยแนบตัวอย่างไปด้วยนะครับอ่าตัวอย่างไปด้วย วิธีการเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น อ่าตัวอย่างตัวนี้มันก็จะใช้สำหรับพวก เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ ตัดกันอะไรต่างๆ นานาพวกนี้นะ เอ็ม เอ นี่ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น indicator ตัวอื่นนะครับ ก็อาจจะต้องหาตัวอย่างที่ใกล้เคียงนะครับ นี่ผมมีตัวอย่างแนบไปด้วยนะ แนบไปด้วย เพื่อที่จะให้เขาได้ ทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ นี่คือ prompt แบบละเอียดเลยนะครับของ ของ เอ ไอ นะตัวนี้นะครับ ผมกด save นะครับ แล้วกด Ctrl A นะครับ แล้วก็ Copy เดี๋ยวเราไป ทดลองกันนะครับ เปิดอ่า ChatGPT นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เป็น ChatGPT สี่ โอ นะครับ อ่า ChatGPT สี่ โอ นะครับ นี่ ทีนี้เราก็วางเลยนะครับ Ctrl V นะครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ได้เลยครับ ด้านล่างนี้คือ Indicator นี่เขาก็บอกให้เราชัดเจนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราลองดูนะ เราลองไล่ดูนะครับ อ่า ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ เราไล่ดูด้วย คร่าวๆนะ ผมขยายใหญ่นะ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับนี่รัว Copy นะ ฝั่งนี้ Instrument เนี่ย อ่า เราเราต้องมีตัวอย่างให้เขานะครับ ไม่งั้นเขาก็จะเพี้ยนออกทะเลนะครับ อ่า ผมทดลองแล้วนะครับ คือถ้าไม่มีตัวอย่างมีแค่ prompt อย่างเดียวนี่เขาออกทะเลไปไกลเลยนะ อ่า นี่ fill flow อะไรพวกนี้นี่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรา มาลอง Copy ดูนะครับ แล้วก็กลับมาที่ตัว ไอ คิว Option นะครับ แล้วก็มาที่ Script นะครับ แล้วก็มาที่ Add Manual นะครับ Add Manually กด Ctrl A Delete Ctrl V นะครับ แล้วก็ Save นะครับ ถ้าไม่ Error เนี่ย ก็ลุ้นว่ามีโอกาสที่จะใช้งานได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่ายัง มันอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้นะครับ อ่า มันอาจจะแค่รันผ่าน ทีนี้เราก็ เมื่อกี้มันชื่อมันชื่ออะไรอะ เอ็ม เอ crossover นะครับ อ่า เราก็ copy ตัวนี้มา อ่า Ctrl C นะครับ มาที่ indicator นะครับ แล้วก็วางใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปในชาร์ตนะครับ ปึ๊บเข้าไปนี่ โอ้ sell buy sell buy ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า ใช้ได้ ทีนี้เราลอง ลองดูนะ มันมันตรงตามที่เราอยากจะได้หรือเปล่านะ ห้ากับยี่สิบเนาะ เอ็ม เอ crossover เหรอ เดี๋ยวของเรา ของเราไอ้นี่เท่าไหร่ อ๋อ ของเราไม่ได้ระบุนะครับ อ่า ของเราไม่ได้ระบุนะครับ period อ่า ไม่ได้ระบุเขาไปดึงตัวอย่างมานะครับ ห้ากับสิบ ห้ากับยี่สิบ ตรงนี้นะครับนี่ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า ถือว่าใช้ได้ ทีนี้เราลอง ลองมาดูนะ อ่า เพื่อนๆเทรดเดอร์สามารถปรับงี้ได้นะ period อ่า ตรงเนี้ยก็คือค่าเริ่มต้นนะเรา ค่าเริ่มต้น เดี๋ยวลองดูนะ ค่าเริ่มต้น อ่า เอ็ม เอ fast สิบ นะครับอ่าแล้วก็ เอ็ม เอ slow ห้าสิบเอาแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ คำนวณแบบอ่าเดี๋ยวลองเขียนไปอย่างนี้ดูนะครับคำนวณแบบ อี เอ็ม เอ ทั้ง สองเส้นอ่าแบบนี้นะครับ Ctrl A Ctrl C นะครับแล้วก็กลับไปใหม่เดี๋ยวผมลบของเก่าออกนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่า เขาจะทำงานได้ดีไหมนะครับอ่า กลับมาที่ตัว อ่าตัวนี้นะครับตัว ChatGPT นะครับอ่าเดี๋ยวเราวาง prompt ใส่เข้าไปเลยนะครับอ่านี่เดี๋ยวเรา prompt ตัวนี้ prompt ตัวนี้นะครับ ตัวที่เราเพิ่มตรงนี้เข้าไปใหม่นะเดี๋ยวเราลองดูเมื่อกี้ทำงานได้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ปึ๊บเข้าไป นี่คือตัว indicator อ่า แบบที่สมบูรณ์ที่สุดอ่าเดี๋ยวเราลองดูนะสิบอ่ามาแล้วนะครับนี่ ได้แล้วนะครับแล้วก็ห้าสิบเอาละโอ้ใช้ได้เลยนะครับ เป็นไปตามที่เราอยากจะได้แล้วก็เป็นแบบ อี เอ็ม เอ ไหม อ่า ไม่แน่ใจนะตรงนี้หนึ่ง หนึ่ง ไม่มั่นใจนะเดี๋ยวเราลองดูนะ เขาอาจจะ เอ็ม เอ Fast Try อ่า ถือว่าถูกต้องนะครับอันนี้ เอส อาร์ ซี เอส อาร์ ซี Source อ่า Source คืออันนี้ โอเคถูกนะครับ เอส อาร์ ซี มันเติมตรงนี้ถูกแล้วนะครับ Fill นะครับแล้วก็ Fill แล้วก็ Mark โอเคแล้วเรา Copy เลยนะครับ เรากลับมาที่ตัว ไอ คิว Option นะครับมาที่ Indicator นะครับแล้วก็มาที่ Add Manual นะครับ กด Delete Ctrl V Apply Save นะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ Copy มาที่ Indicator นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ตอนนี้เป็นห้านะครับแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ถูกนะฮะตรงนี้อ่า ตรงนี้เขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับไม่เป็นไรนะครับอ่าเรา มันไม่ได้เริ่มต้นที่ อี เอ็ม เอ อันนี้คือ นี่ตามแบบฉบับนะครับมันยังเพี้ยนอยู่นิดหน่อยนะฮะเราเพื่อนๆเทรดเดอร์ก็ปรับเอานะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ตัว prompt นี้เอาไปให้ด้วยนะ อ่านี่ น่าจะ Copy ระวัง ได้เลยมั้งนะครับมั้งนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะลองนะครับลอง ไปใช้คอก อ่าคอก คอก เอ ไอ ของ Elon Musk นะครับลองดูนะเดี๋ยวลองดู อ่านี่เรามี prompt เหมือนกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะลอง ลองวางดูแล้วเขาจะเป็นยังไงนะอ่าลองดูฟึบเข้าไป อ่ามาแล้วคอมเมนต์โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่มเพิ่มอีกอันนึงนะห้ามใช้ โอ้ห้ามใช้คอมเมนต์อ่ามันต้องระบุนะครับเออ ห้ามใช้คอมเมนต์ อ่าที่ผมแก้ตรงนี้เลยห้ามใช้คอมเมนต์อ่า slash ให้ใช้ ให้ใช้ ขีดขีดแทน เออ เอา สิบเอ็ด Control A Control อ่าเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ กลับมาที่ clock ใหม่ อ่าเดี๋ยวลองดูขอขออีกรอบนึงนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจำกัดหรือเปล่านะครับ ของผมไม่ได้ไม่ได้ Grok เนี่ยก็คือ สามสิบ เหรียญไม่ไม่ได้ไม่ได้จ่ายตังค์นะใช้ฟรี ส่วน ChatGPT นี่ใช้ฟรีนะครับอ่าโอ้ ChatGPT นี่จ่ายตังค์นะครับ Grok ใช้ฟรีอ่าเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าของอีลอน มัสเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คิว ซี เอส เอ๊ะ คิว ซี เอส คืออะไรทำไมไม่ขึ้นรัว ไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อคอร์สโค้ดสคริปต์โอ้ สุดยอดเลย เออ ดีดีดี copy นะ เดี๋ยวเรา copy นะ เดี๋ยวเรากลับมาที่ตัว ไอ คิว Option นะครับ มาที่สคริปต์นะครับ แล้วก็ add manually นะฮะ Ctrl A delete นะครับ แล้วก็เราเราเติมเราเติม สองเข้าไป อ่า อันนี้ สอง นะ เราเติม clock ไปกันนะเอ๊ะ clock co อย่างนี้เปล่า co เขียนผิดหรือเปล่านะอ้าว save อ่าผ่านด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ copy แล้วมาที่ indicator นะ นี่ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราลบของ ChatGPT ออกนะฮะ ของ ChatGPT ตัวนี้ นี่ Grok อู้เฮ้ย Grok ไม่เร็วนะนี่ ใช้ฟรีต่างหาก ว้าว ว้าวเลยนะครับ ว้าว <laughs> error หรือเปล่า error ครับ โอ้ Grok error หรือเปล่าอ้าวไม่ error นะครับ มันอาจจะงงๆนะครับ เดี๋ยวลองไล่ดูนะว่าถูกหรือเปล่านะครับ M A C O อ่า input source title โอ้ ขึ้นบนมานี่เลย source title input หนึ่งอ๋อโอเค จุดที่ผิดเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวตัวนี้นะครับ ตัว ตัวนี้ อ่า ตัวนี้นิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปสั่งใหม่นะ ผมยังคิดไม่ออกนะ ก็อาจจะสั่งแบบนี้ไปก่อนนะครับ อ่า สั่งแบบ สั่งแบบ นี่ สั่งแบบเขียนแบบนี้ไปก่อน อ่า นี่ เราอาจจะเอาตัวนี้ออก อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปแก้เอานะฮะ M A slow คำนวณแบบ e เรื่องสองเนี่ยนี่ อันนี้ออกนะ เซฟไป อ่า เดี๋ยวเราตอนใช้งานเราก็ไปไปเลือกเอานะครับ อ่า ไปเลือกเอา กลับมาดูซิ เดี๋ยวลองดูโค้ดนะ อ่า ลองดูโค้ด เออ ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ ดีมากเลยนะครับ ดีมากๆเลย เอาใช้คำนี้เลยกัน M A fast อ๋อ มันมีตรงนี้ไว้ M A fast M A slow M A fill อันนี้ fill fill โอ้ คอกเก่งเฮ้ยเก่งจริงๆ ทีเดียวรู้เรื่องเลยนะ detect โอเค โอ้ สุดยอดเลยฮะตะลึงอยู่นะตอนนี้นะว่าโอ้เก่งมากนะครับ เก่งมาก เก่งสุดยอดเลยนะครับ โอ้ Grok A I G O G R O K เอาขอขออภัยผิดนะครับ เพื่อนๆเทรดเดอร์ อันนี้ต้องเป็นตัว G นะ เซฟไป แล้วก็ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะ mark เอาไว้ตัวนี้เป็นของ จี พี ที นะครับอ่า จี พี ที ซี โอ นะครับ เซฟบุ๊กเข้าไป เดี๋ยวลองดูสิเขาเขียนมาเหมือนกันหรือเปล่า ใกล้เคียงนะครับอ่าคนละสไตล์นะคนละคนละแบบนะครับ คนละแบบ Chat จี พี ที นี่จะจะตรงสเปคกว่านิดหน่อยนะฮะจะตรงจะตรงนิดนึงนะตรงตรงที่เราอยากได้นะ ส่วน Grok นี่ Grok Grok ออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะก็ก็ก็ใช้ได้นะ ตรงนี้สลับบรรทัดนิดเดียวเองนะฮะอันอื่นก็เหมือนกันหมดนะครับ โอ้ใช้ได้นะครับใช้ได้เอาละนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ผมจะแชร์ตัว prompt นี้เพื่อนๆเทรดเดอร์ที่เป็นสมาชิกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ